ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ กินไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ย
มองแรง
ทำไมตัวเกียดตัวอยู่นี่เลยวะ ไม่เอ็มหายไปไหน
มีไฟมั้งครับ
เฮ้ยทำไมถุงเขาดูดีดูของที่เราจะให้ดิเฮ้ย ให้ไฟเข้าไปหน่อยสิ วันนี้ไม่มีใครมีไฟเลยเหรอ
ไม่เห็นมีตัวเลยอันนี้ อันนี้เป๋าไง
เราควรให้เลยหรือว่าควรจะให้เป็นถุง
เยี่ยมพี่เหรอปาดไหมคะเดี๋ยวรถมันจะโค้งเดี๋ยวมันจะปาดตูดไปค่ะ
ให้น้ำไปอยู่ในน้ำ แล้วตรงนี้สิตรงนี้เห็นไฟนะ
เฮ้ยตรงนั้นมันมืดเฮ้ยตรงนั้นมันอยู่ในเงาเว้ย
เฮ้ยออกมาหน่อยสิ น้ำออกมาหน่อยสินะ
ได้ไปดิ
มันอยู่หน้าโรงแรมเขาแบบลอยๆนะ ตรงที่ข้างหลังเป็น
ไม่ได้ได้เดี๋ยวเชฟ
เดี๋ยวค่ะ
อย่าขโมยนะ
อุ้ยสว่างออกหาว่าไป
แต่ถ้าสว่างเข้า ไปเล่นที่นู่นไป
ไปเล่นที่บ้าน
ที่บ้านพี่เอ็มได้ไหมคะได้แล้วแต่
ได้บ้านที่ว่าง
เดี๋ยวไปคนแรกเลยก่อน
ชวนทุกคนเลยนะวันนี้
อยากเขินเขินแล้วเจ็บ ทำไมมีความน่ารักอะ อะไรเอ่ย
น้องเกดราชบุรี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทีเดียวได้ตัวเดียวหมดเดียว100นั่นอะ
10 บาท
200 เฮ้ยที่150ด้วย จับเลย200แต่ว่าตังค์หมดก่อน ฝั่งสุดก่อนไหม ได้ ใส่ได้ปะ น้ำจิกฝั่ง
ค่ะ อ๋อ
ไม่ เอาเก็บกับ
นานเดี๋ยวมอง
นั่นแหละ
เอ็มอยู่ไหนก่อนที่จะไป
ไม่นานค่ะไม่นานค่ะพรุ่งนี้ทำงาน9 โมงค่ะ
น้ำเป็นผู้หญิง
โน้
ฮัลโหล มาครั้งแรกทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่น็อตไม่เขามาสุดท้ายสวัสดีค่ะ
ความร้าย
เป็นใครเป็นพี่
เปล่า ใครอ่ะ พี่เมย์ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่ใช่พี่เมย์ญาติพี่เมย์หรือเปล่า พี่เมย์ชอบ พี่
เมย์ชอบนะชอบจีน่าชอบขวัญอุสามณี
มาขอมาคู่หน่อย
น้ำมีอะไรกันเต็มเลย
มีอะไร
บ๊ายบาย
ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้วเนี่ย
น้ำ
พี่รักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่รักสลังสลังเฮสลังเฮขอบคุณค่ะพรุ่งนี้ไม่ไปได้ไหมนะพรุ่งนี้ไม่ไปได้ไหม
เอาผลไม้อีกไหมอ่ะพรุ่งนี้เอาผลไม้ได้หมด
ได้หมด
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย รถเลยค่ะรถเลยค่ะ
แรงว่ะพี่ เดี๋ยวรถก็โบกรถก็โบก
มองไม่เห็นเลย
พี่เมย์ชอบนะชอบจีน่าชอบขวัญอุสามณี นี่ค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ